พูดถึงความเคลื่อนไหวทางการเมืองใน Asean ตอนนี้เชื่อว่าผู้คนใน Asean โดยเฉพาะคนในมาเลเซียเองคงจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศวันเลือกตั้งทั่วไปวันเลือกตั้งทั่วไปวันที่เท่าไหร่นะคะกระแสเสียงคาดการณ์ออกมาว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนค่ะมีความเห็นออกมาจากอดีตนายกรัฐมนตรีมหาเทโมฮัมหมัดนะคะซึ่งแน่นอนว่าก็จะต้อง ให้การสนับสนุนกับนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักนะคะครั้งนี้ออกมาให้ความเห็นบอกว่าอยากจะให้ประชาชนออกไปเลือกที่พรรคแทนที่จะเลือกเป็นตัวบุคคลค่ะ โดยดรมหาเทโมฮัมหมัดอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียระบุว่าการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นก็คือการต่อสู้กันของเหล่าพรรคการเมืองไม่ใช่การต่อสู้ระดับรายบุคคลเพราะว่าพรรคที่ชนะจะหาพรรคร่วมรัฐบาล อดีตผู้นำมาเลเซียระบุด้วยว่าเชื่อว่า National Front พรรคร่วมรัฐบาลจะชนะการเลือกตั้งครั้งที่ สิบสาม และจะได้เสียงมากกว่า สองในสาม ของที่นั่งในรัฐสภาและจะได้ฐานเสียงมากขึ้นจากคนมาเลเชื้อสายจีน ดูเหมือนความเชื่อมั่นของอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียจะสวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะที่ระบุว่าจะเป็นการต่อสู้ที่สูสีที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปีที่พรรคอัมโนได้เป็นพรรคนำการบริหารประเทศขณะที่ผลการเลือกตั้งเมื่อ ห้า ปีที่แล้วพรรคร่วมรัฐบาลได้เสียงไม่ถึง สองในสาม ค่ะ ผู้อำนวยการของสำนักโพลอิสระศูนย์เมอร์เดการะบุว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ปัจจัยชี้ขาดอาจจะอยู่ที่เรื่องเชื้อชาติ ตั้งแต่มาเลเซียได้รับเอกราชจากอังกฤษพรรคร่วมรัฐบาลที่เรียกว่า National Front มีสมาชิกจาก สาม พรรคหลักที่มีองค์ประกอบด้านเชื้อชาติอย่างชัดเจนนะคะก็คือพรรคเพื่อคนมาเลเพื่อคนจีนและเพื่อคนอินเดียแต่ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาความเป็นเอกภาพของสามพรรคกำลังถูกกัดกร่อนผู้ลงเสียงมาเลเชื้อสายจีนที่คิดเป็นสัดส่วนหนึ่งในสี่ของประชากรมาเลเซีย สามสิบ ล้านคนเริ่มแสดงความไม่พอใจพรรคร่วมรัฐบาลมากขึ้นเรื่อยๆค่ะขณะที่เสียงของคนมาเลเองเริ่มแบ่งเป็นหลายฝ่าย ขณะที่อีกหนึ่งฐานเสียงสำคัญก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็เริ่มแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดียกันมากขึ้นและมีความเห็นที่เป็นอิสระแตกต่างไปจากในอดีตมากขึ้นนะคะ เสียงที่กำลังหันเหจากพรรคร่วมรัฐบาลเป็นฐานเสียงที่อันวาอิบราฮิมผู้นำพรรคร่วมฝ่ายค้านเชื่อว่าจะได้เป็นเสียงสนับสนุนให้กับเขาขณะที่นายกรัฐมนตรีนาจิบราซักพยายามบอกประชาชนว่าอย่าเอาอนาคตของประเทศมาเดิมพันด้วยการลองของใหม่ค่ะ ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาพรรคร่วมฝ่ายค้านของอันวาอิบราฮิมได้สิทธิ์ในการบริหารหลายๆรัฐในมาเลเซียนะคะซึ่งต้องติดตามว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญที่พรรคร่วมพรรคร่วมฝ่ายค้านของอันวาจะได้เข้ามาจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ ก่อนหน้านี้นะคะดิฉันได้สัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีมหามหาเทโมฮัมหมัดของมาเลเซียในโอกาสที่มาเยือนไทยช่วงปลายปีที่แล้วนะคะดิฉันถามถึงโอกาสว่าตัวท่านเองมองโอกาสของอันวาอิบราฮิมในการขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างไรค่ะ With Anwar Ibrahim, people must be wondering what's your comment on his future? Any chance of him to be Prime Minister in Malaysia?
In Malaysia, everybody has a chance because it is a democratic uh, country. There will be elections. If people like him, then they will select him. But uh, my feeling is that uh, he is not really a good candidate to become Prime Minister of Malaysia.
Why can you be so sure?
Well, because he has a bad record during my time when he was in my government, and subsequently when he left the party, uh, he did things which are not acceptable to the people in Malaysia.
I interviewed him in February. Mister Anwar Ibrahim was here, but he said media freedom is not that free in Malaysia.
That is not true at all. He has, uh, they have newspapers which are completely under the control of the opposition party, in which we cannot put in our opinion at all. They block out our opinion. Then we have the, the new media, the blog and uh, the internet, where they gave uh, full support for him, and uh, they were very negative, very much against the government. They were never stopped. There is no censorship in Malaysia, but newspapers often, if they are pro-government, they will write things for the government. If they are anti-government, they write things against the government. And many newspapers uh, write against the government every day.
สิบ ปีเต็มๆแล้วนะคะที่ดรมหาเทโมฮัมหมัดเกษียณจากการเมืองอย่างเป็นทางการในประเทศมาเลเซียค่ะแต่ว่านักวิเคราะห์หลายๆคนก็มองว่าที่จริงยังกุมบังเหียนยังมีอิทธิพลมากมายอยู่เบื้องหลังการทำงานของพรรคอัมโนพรรคนำในการบริหารประเทศมาเลเซียค่ะ